ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูหนึ่ง วันนี้นะคะครูหนึ่งจะพานักเรียนเนี่ยมารู้จักกับคำสุภาพกันค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เรามารู้จักกับความหมายของคำสุภาพกันก่อนเลยค่ะ อ่ะเรามาดูกันที่ความหมายของคำสุภาพกันนะคะคำสุภาพเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคำที่ได้ยินแล้วน่าฟัง เป็นถ้อยคำที่มันเหมาะสม บางครั้งนะคะ เวลาที่เราใช้คำทั่วไปเนี่ยคำที่เราใช้มันไม่เหมาะแก่การกล่าวบังคมทูล เราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงคำคำนั้น เพื่อให้เหมาะสมแก่การกล่าวบังคมทูลนั่นเองค่ะอ่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูถึงลักษณะของคำสุภาพกันอ่ะเราจะมาดูซิว่าคำสุภาพเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงกันนะ อย่างแรกเลยนะคะคำสุภาพเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไม่เป็นคำหยาบอ่ะอย่างที่สองเลยจะต้องไม่เป็นคำผวน อย่างที่สามนะคะ ไม่เป็นคำที่นิยมเปรียบกับของหยาบ อย่างสุดท้ายนะคะ ไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนจนเกินไป ทีนี้เราจะมาดูกันซิว่าคำแบบไหนที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคำสุภาพบ้าง เชิญเลยค่ะอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างบางส่วนของคำสุภาพนะคะคำแรกอ่ะอย่างเช่นคำว่ากะปิ เวลาเป็นคำสุภาพเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่ากะปิ เราจะใช้คำว่าเยื่อเคยแทนคำว่าตีนเราไม่ใช้เราใช้คำว่าเท้า ขนมจีนหลายคนอาจจะมองว่ามันสุภาพแต่จริงๆเราไม่เราใช้เป็นคำสุภาพด้วยคำว่าขนมเส้นนั่นเองคำว่าหมาแน่นอนเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราใช้คำว่าสุนัข คำว่าควายเราไม่ใช้เราใช้คำว่ากระบือ ปลาสลิดใช้ปลาใบไม้ หัวปลีใช้คำว่าปลีกล้วยสุดท้ายคือฟักทองเราใช้คำว่าฟักเหลือง ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของคำสุภาพง่ายๆเนาะที่เราพอจะคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อที่คุณหนึ่งมาได้ทาง inbox เลยนะคะ ทีนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะคะเรามาสรุปกันดีกว่าว่าทำไมนะเราถึงต้องเรียนเรื่องคำสุภาพด้วยอ่ะเป็นเพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่อ่ะมีชนชั้นของบุคคลอยู่การที่เรารู้จักการใช้คำสุภาพเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษามาดีและเป็นผู้ที่รู้ภาษาดีนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ